และอีกหนึ่งอาชีพที่เขาไม่สามารถกลับบ้านได้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้และต้องชื่นชมจริงๆ
อืม
จุดที่เราติดตามกันมาก็คืออการกู้ซากของอาคารสตงที่ถล่มลงมาตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาปฏิบัติการวันนี้เจ้าหน้าที่ยังคงทำงานกันอยู่ตั้งแต่ช่วงเช้าคุณผู้ชมฮะเปิดภาพตรงจุดนั้นมาเลยก็ได้ฮะสิบหก เข้าสู่วันที่ สิบเจ็ด แล้วคุณผู้ชมนี่เป็นภาพต้องขอบคุณด้วยเป็นภาพจากพี่วุฒิพงษ์ใช่ไหม
ค่ะ
ลงภาพเอาไว้เป็นภาพลักษณะเหมือนไทม์แลปถ่ายภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วดูฮะเพื่ออะไรเพื่อเป็นการลดน้ำหนักยอดแล้วก็มีการเกลี่ยจากยอดลงมาด้านข้างก็ทำงานหลังจากข้างบนน่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนบีบอัดใช่ไหม
อืม อืม ค่ะ
แล้วยอดมันก็จะถูกลดลงเรื่อยๆวันนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาบอกมีการลื้อไปได้เนี่ยประมาณเกิน
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว คุณผู้ชมกลับมาตรงนี้ฮะวันนี้เองผู้สื่อข่าวเราไปลงพื้นที่เปิดภาพตอนแนนซีกิตรีไปลงพื้นที่หน่อยตอนเครื่องจักรทำงานช่วงเย็นที่ผ่านมาปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเห็นบอกว่าระดมทั้งสรรพกำลังภาคพื้นแล้วก็เครื่องจักรขนาดใหญ่แบ็คโฮที่ใหญ่ที่สุดเครนที่ใหญ่ที่สุดยังคงทำงานอยู่เนี่ย ชุดเครนก็ทำไปชุดค้นหาก็ทำไปณขณะนี้หรือซากเกินไปแล้ว
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับยอดเองเนี่ยฮะคุณผู้ชมตามรายงานนะเอาอัปเดตล่าสุดคือ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาก่อน ยอดผู้ที่เสียชีวิตยังอยู่ที่ สามสิบเจ็ด คุณผู้ชมฮะเมื่อวาน
อืม
สามสิบห้า
ค่ะ
เมื่อคืนนี้เห็นบอกว่ามีการเคลื่อนร่างออกมาตอนช่วงค่ำคือเจ้าหน้าที่จะเข้าไปลาดตระเวนประมาณสักห้าทุ่มครึ่งกับตีสี่เขาก็เจอร่างเพิ่มเติมออกมาอีกสองร่าง
อืม ค่ะ
และก็สามารถเคลื่อนร่างออกมาได้ก็เลยเป็น สามสิบเจ็ด ราย
อืม
เจ็บยังคงเดิมผู้สูญหาย ห้าสิบเจ็ด รายและเมื่อช่วงหัวค่ำแต่ยังไม่เป็นทางการนะ มีแจ้งเข้ามาบอกว่าเจ้าหน้าที่น่าจะเจออีกหนึ่งหรือไม่
อืม
คุณผู้ชมฮะและกลับมาตรงนี้ฮะอันนี้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ชุดต่างๆที่อยู่ตรงจุดนี้คุณผู้ชมมีญาติหนึ่งคนนะเราไปเจอกับคุณน้าชื่อว่าคุณวาสนาหลานเขาสองคนหายไปเป็นแฟนกัน
ค่ะ
หายไปในตึกตั้งแต่วันแรกแล้ววันนี้น้ามานั่งเฝ้ารอดูเนี่ยฮะตอนที่สัมภาษณ์อ่ะแล้วเปิดซากอาคารขึ้นมาหน่อย
อืม
แกน้ำตาคลอคลออยู่แบบนี้ตลอด แกบอกแกเฝ้ามองนั่งดูอยู่ที่ร่มไม้ฝั่งตรงข้ามจุดอาคารนี่แหละ
ค่ะ
เพื่อจะดูว่าตึกเนี้ยเจ้าหน้าที่จะเจอร่างเมื่อไหร่จะมีใครรอดออกมาไหมจะมีร่างผู้สูญเสียเพิ่มเติมหรือเปล่า
ค่ะ
เดิมทีจะต้องมีการนัดหมายกันกลับบ้านถูกไหมที่ขอนแก่น
อืม
แต่ปีนี้ไม่ได้กลับ
คุณวาสนาบอกนะคะว่าปกติสงกรานต์ทุกปีจะต้องกลับบ้านที่ขอนแก่นนั่นแหละค่ะแต่ว่าปีนี้ไม่ได้กลับแล้วก็มานั่งเฝ้ารอหลานสาวรวมไปถึงหลานเขยซึ่งหลานสาวที่ติดอยู่ข้างในเนี่ยก็คือคุณอนุสราพรหมมาส่วนหลานเขยก็คือคุณสาธิตเหล่าทาทั้งคู่มาทำงานเป็นช่างไฟอยู่ที่ชั้นยี่สิบเอ็ดค่ะ ตัวคุณวาสนาบอกนะคะคือเพิ่งมารู้เหมือนกันหลังจากที่ตึกถล่มว่าทั้งหลานสาวแล้วก็หลานเขยเนี่ยมาทำงานอยู่ที่นี่ได้ประมาณเดือนครึ่งแล้ว คือที่น่าสลดเห็นว่าหลานสาวคือคุณอนุสราเนี่ยมีลูกติดจากสามีเก่าสองคนด้วยเป็นลูกสาวแล้วก็ลูกชายคนโตเนี่ยมหนึ่งส่วนคนเล็กเรียนอยู่ปห้าเองค่ะ
อืม
หลานสาวบอกว่าปกติจะต้องกลับบ้านเนี่ยแหละช่วงสงกรานต์แล้วก็จะพาหลานๆเนี่ยก็คือลูกเขาเนี่ยไปซื้อเสื้อผ้าแต่ปรากฏว่าปีนี้ไม่ได้กลับค่ะ
ที่เราร่วมทำบุญมาสภาพจิตใจเราดีขึ้นไหมคะ
ก็ดีขึ้นนะคุณกันก็พาทำดีขึ้น ก็หวังแล้วเฮ้ยหวังอยาก เมื่อก่อนหวังอยากได้มีชีวิตอยู่แต่เดี๋ยวนี้ หวังว่าอยากเจอร่างกายที่ของเขา ที่มันครบสามสิบสอง แต่หวังยาก
หลานเราเพิ่งมาทำงานที่กรุงเทพได้ประมาณกี่สัปดาห์คะแม่
เขาบอกว่าลงมาเดือนครึ่งนะ ไม่รู้ว่าเขาลงมาทำงานตรงนี้แม่ไม่รู้
มากับสามีของเขา
ใช่
แล้วเรามาทราบตอนไหนว่าเขาอะอยู่ใต้ซากตึกถล่มแล้วก็ เขาอะอยู่ชั้นไหนก่อนก่อนตึกถล่ม
ตอนตึกถล่มตอนแรกตึกถล่มก็ไม่รู้นะว่าเขามาอยู่นี่
ค่ะ
ยังพูดกันเลยว่าลูกใครอยู่นั้นน่าสงสารเขาเนาะพอดีแม่สามีเขาอะสองทุ่ม
อ่ะอันนี้สำหรับคนที่เป็นผู้ติดอยู่ภายในซากก็ครอบครัวกำลังเฝ้ารออยู่ช่วงสงกรานต์แบบนี้ก็ไม่ได้กลับบ้านเป็นกำลังใจให้นะฮะ
ค่ะ
รวมถึงกู้ภัยด้วยเพราะเขาก็ไม่ได้กลับเหมือนกันคุณผู้ชมฮะแต่ว่าเรื่องนี้เดิมทีเนี่ยเราไปตามมาหมดแล้วช่องแปดไอ้เรื่องเกี่ยวกับการออกแบบการจัดซื้อจัดจ้างคุรุภัณฑ์ต่างๆภายในอาคารของสตงและมันมีพิรุธหลายอย่าง
ค่ะ
เราไม่ว่ากันถ้ามันแพงเกินไปแต่ถ้าคุณมีการทุจริตอยากจะฝากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยและ คิดว่ามันน่าจะจบแต่มันไม่จบจริงๆคุณผู้ชมฮะเมื่อมีเพจ
อืม
Facebook หนึ่งชื่อว่าช่างซ่อมสร้างออกมาโพสต์เรื่องนี้และเอาเอกสารออกมาโพสต์พร้อมกับข้อความบอกเขาถูกปลอมลายเซ็นพูดกันแบบง่ายๆฮะ
ค่ะ
ชื่อว่าคุณสมเกียรติชูแสงสุขเป็นผู้คุมงานในเอกสารต้องบอกงี้นะแต่คุณสมเกียรติชูแสงสุขเขาเป็นวิศวกรแต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นผู้คุมงานให้กับโครงการไหนรวมถึงโครงการของสตงด้วยเขามีการโพสต์เอาไว้คู่กับหลักฐานคุณผู้ชมฮะเอกสารที่เขาเอามาโพสต์เอาไว้เปิดคู่ขึ้นมาหน่อยโดยเขาบอกว่าน้องส่งเอกสารมาให้มีการปลอมลายเซ็นด้วยงานตึกสตงที่ถล่มน้องๆส่งข้อมูลมาบอกว่าชื่อผมก็คือสมเกียรติเป็นผู้ควบคุมงานโดยเป็นผู้คุมงานของกิจการร่วมค้า
อืม อืม
พี เค ดับเบิลยู แต่ ผมเองไม่ได้ลงนามในเอกสารนั้นแล้วมันเป็นผมได้ยังไงคุณผู้ชมเห็นขวามือที่ตีกรอบใช่ไหม
อืม ค่ะ
ชื่อชื่อว่าสมเกียรติชูแสงสุข เป็นคนคุมงานในการออกแบบนี้ กลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้สอจะวุ่นถ้าคนที่เขาชื่อสมเกียรติชูแสงสุข ถูกระบุชื่อว่าเป็นผู้คุมงานและตัวเองบอกผมไม่ได้เซ็น
ค่ะ
แล้วใครเซ็นฮะแล้วสรุปใครคุมงาน
อืม
ถ้าเกิดไม่มีวิศวกรคุมงานผิดกฎหมายอีก
ค่ะ
เอาสิฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้ล่าสุดเราไปเจอคุณสมเกียรติชูแสงสุขเลยตัวจริง เป็นวิศวกรคุณผู้ชมฮะและเป็นผู้เสียหายนี่แล้วเปิดภาพคู่เอกสารต้องย้ำนะเจ้าตัวไม่เกี่ยวข้องกับอาคารการก่อสร้างของสตงเพราะวันนี้เจ้าตัวเปิดใจบอกผมเองเนี่ยยืนยันวันนี้เลยผมไม่เกี่ยวจริงๆและที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยไปร่วมเกี่ยวกับกิจการของสตงใดๆทั้งสิ้น
อืม ค่ะ
ผมไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าชื่อไปถูกสวมอยู่ในใบคุณผู้ชมแล้วใบนี้มีความสำคัญยังไงรู้ไหม
อืม
มันเป็นใบที่ถูกระบุว่ามีการแก้แบบและแบบที่แก้คือส่วนของคอว
อืม
หรือสันหลังของตึก
ค่ะ
ปล่องลิฟต์อะที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้ส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากถ้าหากมีการแก้ไขและมันเป็นต้นเหตุทำให้ถล่มคำถามที่กลับไปก็คือคนคุมงานคุณคุมอยู่ไหม
อืม
คุณคุมอยู่ตลอดหรือเปล่าแล้วคุณปล่อยให้มีการแก้แบบได้ยังไงอ้าวถ้าไม่ปล่อยให้แก้แล้วคุณเซ็นได้ยังไง
ค่ะ
ชื่อพี่สมเกียรติดันไปปรากฏอยู่ตรงนั้นเขาจะซวยด้วยฮะแต่คุณสมเกียรติยืนยันกับเราบอกผมไม่ได้ไปเซ็นอะไรทั้งนั้นแล้ววันนี้พี่แกไปแจ้งความแล้วนะ
อืม
พี่ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สน.วังทองหลางเป็นที่เรียบร้อยเจ้าตัวบอกผมจบวิศวะผมมีบัตรวิศวะจริงถูกไหม
อืม ค่ะ
และเจ้าตัวบอกผมไม่ได้รับหน้าที่คุมงานใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ คือเขาบอกว่าไม่ได้ควบคุมงานมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
อ้าว
ไม่สามารถที่จะลงนามเป็นผู้ควบคุมงานได้ คือคุณสมเกียรติยืนยันเลยไม่ได้ไปคุมงานให้ใคร ส่วนที่กิจการร่วมค้า พี เค ดับเบิลยู นำชื่อของตัวเองมาใช้เนี่ย เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบ เพราะเบื้องต้นไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
พี่แกมีใบแจ้งความด้วยเดี๋ยวขวามือเปลี่ยนเป็นใบแจ้งความหน่อยได้ไหมเพิ่งไปลงบันทึกประจำวันเลยเพราะมีรุ่นน้องส่งภาพมาให้แล้วบอกว่าพี่พี่พี่เป็นคนคุมงานที่โครงการนี้เหรอและพี่เป็นคนเซ็นในใบแก้แบบด้วยเหรอ
ค่ะ อืม
ผมบอกผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นผมตกใจมากผมก็เลยมีการเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความและผมยืนยันปกติเนี่ยผมมีอาชีพก็คือเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบคำนวณและเป็นอนุกรรมการไต่สวนจรรยาบรรณของสภาวิศวกรรมแห่งประเทศไทยดังนั้นผมไม่ใช่คนคุมงาน
ค่ะ
แล้ววิศวกรที่คุมงานน่ะเขาบอกจริงๆอ่ะถ้าเกิดคนทำอาชีพเนี้ยคนคุมงานส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นรุ่นเด็กๆถูกไหม
อืม
เพราะการคุมงานเดี๋ยวเปิดภาพพี่เขาเต็มจอหน่อยการไปคุมงานมันต้องอยู่ในพื้นที่ตลอดเวลา
ใช
ถ้าเกิดวิศวกรที่คุมงานไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตลอดเวลาจะมีความผิดตามกฎหมายถ้าเกิดเขาไปรีเช็คกลับไป
่ อืม ค่ะ
ผมมีงานประจำของผม
อืม
ผมต้องไปอยู่ที่สภาวิศวกรรมแห่งประเทศไทยดังนั้นผมไม่ได้ไปอยู่หน้างานสตงแน่ๆและชื่อ เป็นชื่อผมแต่ลายเซ็นพี่แกบอกไม่ใช่ของผมนะ
ค่ะ อืม
เปิดเพจเปรียบเทียบลายเซ็นขึ้นมาหน่อยฮะวันนี้พี่สมเกียรติก็เลยเอาลายเซ็นของพี่มาให้เราดู
ค่ะ
ว่าถ้าลายเซ็นของผมจริงๆเป็นแบบไหนจริงๆพี่แกเอาบัตรวิศวะเอามาให้เราดูแล้วนี่ฮะ
อืม
คุณผู้ชม ลายเซ็นด้านบนคือลายเซ็นจริงของพี่สมเกียรติ
ค่ะ
ลายเซ็นข้างล่างคือลายเซ็นที่อยู่ในแบบของสตง
อืม มันก็แตกต่างกัน
มันไม่เหมือนกันสิ้นเชิงอ่ะ
ค่ะ
มันไม่เหมือนกันแบบสิ้นเชิง เห็นใช่ไหม คำถาม ใครปลอม
อืม
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
แล้วแบบที่แก้ใครคุมงาน มันสาวไปเยอะมากคุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้พี่แกแจ้งความนะฝากหน่อยแล้วกันนะฮะเห็นบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีตั้งทีมเรื่องของการตรวจสอบเรื่องนี้ท่านผู้ว่าสตงก็บอก ผมมีทีมรัฐบาลตรวจสอบแล้วผมไม่ยุ่ง
ค่ะ อืม
ฝากเรื่องนี้อีกเรื่องได้ไหม
อืม
เรื่องนี้น่าจะเป็นพิรุธอีกเรื่องหนึ่งที่ลายเซ็นปลอมดันไปอยู่ในแบบการก่อสร้างฟังเสียงฮะ
โชคดีที่ทางสภาวิศวกรนะฮะปัจจุบันเนี่ยมีการเอ่อเขาเรียกอะไรออกหนังสือรับรอง เวลาคุณทำอาชีพเกี่ยวกับวิศวกรรมเนี่ยในส่วนไหนออกแบบคำนวณตรวจสอบไอ้โน่นนี่คือเราต้องขอใบรับรองจากสภา ผมก็เลยกลับไป search ที่สภาที่ที่ที่ผมขอใบรับรองอยู่ ก็ผมว่าก็ไม่มีโครงการนี้ก็ก็งงว่าหรือยังไงพอเช็คไปเช็คมาตอนหลังพอน้องเขาส่งเอกสารมาอีกฉบับหนึ่งเนี่ย ก็เลยเห็นว่านี่ลายเซ็นปลอมนี่ เพราะว่าตัวของมันยาวๆของผมเวลาเซ็นลายเซ็นของผมออกขวางขวางขวางกว้างๆนะฮะไอ้นี่มันอยู่สูงๆอยู่ แล้วก็ในนั้นเนี่ยระบุด้วยว่าผมเป็นวิศวกรผู้ควบคุมงาน คือโดยตัวผมเนี่ยไม่ควบคุมงานประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว เพราะว่าพอผมวิศวกรมันมีอยู่สามระดับมีภาคีมีสามัญแล้วก็มีวุฒิ โดยโดยตัวผมเองเนี่ย พอพอเราเป็นวุฒิแล้วเนี่ยเรื่องควบคุมงานก็บอกให้ให้น้องๆพวกภาคีพวกสามัญก็คุมกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะไม่เซ็นแล้วผมก็เวลาเขาเรียก ขอใบรับรองผมก็ไม่ไม่ได้ขอว่าผมควบคุมงาน นี่พอเห็น ในในแบบเนี่ย ชื่อผมเป็นผู้ควบคุมงานก็รู้ว่ามันไม่ใช่แล้วยิ่งเห็นลายเซ็นก็ยิ่งไม่ใช่ใหญ่ครับก็ยังสืบๆอยู่นะฮะว่าใครนะฮะแต่ แต่เดี๋ยวคงจะรู้ฮะแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ฮะ เออผมไม่แน่ใจว่าตอนสมัยแรกๆใครจะเอาชื่อผมไปทำอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่า ที่แน่ๆผมยืนยันเลยว่าผมไม่ได้เป็นผู้ควบคุมงานไม่เคยเซ็นนะฮะแล้วดูในลายเซ็นในแบบก็ไม่ใช่ลายเซ็นผม เออแรกๆก็ก็งงว่าเราไปเกี่ยวได้ยังไงนะฮะ แต่โชคดีฮะที่ผมบอกว่าทางสภาเนี่ยมันมีการรับรองอยู่เออผมว่ามันเช็คง่ายฮะเออใครใครปลอมอะไรเนี่ยจริงๆแล้วผมว่าเออก็อยากให้ประชาชนทั่วไปตรวจสอบได้ด้วยนะเออเพราะว่าทางสภาเนี่ยเวลาเราทำอะไรยังไงเนี่ยเออเราเราไปแจ้งทางสภาแล้วสภาก็จะออกหนังสือมาให้ คุณสามารถเอาตัวนี้ไปเช็คกลับได้นะครับว่าจริงไม่จริงวิศวกรตัวจริงหรือตัวปลอมการสืบสวนสอบสวนอะไรเจออะไรยังไงก็ผิดก็คงว่าตรงนั้นนะฮะ แม้แม้แต่ถามว่า มันพังด้วยอะไรเนี่ยผมว่าคณะพวกอย่างนี้มีมีหลายคณะอยู่แล้วที่ทำการสอบสวนเรื่องพวกนี้อยู่แล้วไอไอการที่ว่าเรา
คุณผู้ชม โอ้
อืม
ลายเซ็นก็ไม่ใช่ของเขา
ค่ะ
คนเป็นเจ้าของชื่อไม่ใช่เจ้าของลายเซ็นแล้ว ยังมีเรื่องฝักบัว
อืม
ยังมีเรื่องอะไรกันโซฟาพรมตัวละแสน
ค่ะ
ฝักบัวอันละหมื่น โอ้ ไปต่อไม่ถูกเหมือนกันนะเราก็ทำหน้าที่สื่อได้เพียงเท่านี้จริงๆพยายามจะไปหาข้อมูลแล้วมันก็เจอพิรุธเยอะเรื่องนี้เป็นอันใหม่ ที่ไม่คาดคิดแล้วเดี๋ยวเราผมไปดูก่อน
อืม
มันจะมีลายเซ็นอ่ะอีกเพียบเลย
ค่ะ
คำถามคือ คนที่เป็นเจ้าของชื่อเขารู้หรือยังว่าเขามาถูกมีชื่ออยู่ในแบบแบบนี้เดี๋ยวไปตรวจกันต่อ